เรียนรำมาตลอดชีวิต ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่จริงๆนะให้ออกเลยอย่าเสียเวลาเรียน
อย่าฝืนนะ
ทำไมศิลปกรรมมันสบายจังเลยอะไม่มีสอบด้วย
ทุกคนจะตั้งความหวังว่าเรียนนาฏศิลป์มือต้องอ่อนถึงตรงนี้แน่ๆเลย
มือต้องอ่อน
ไอด้าคืออยู่อย่างนี้ใน demo คือ
ใจรักไงใจมันรักสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับเจอใครพี่ตีสาวตินะฮะ เริ่มยังไงดี <laughs> วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมีแขกรับเชิญคุณไอด้าลูกไหมไคโซ
ว่า
กูว่าแล้ว
ส่วนคนนี้นะคะเป็นคุณเนยนะซึ่งตอนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของเราอยู่นะคะ วันนี้เราสามคนจะมาพูดถึงหัวข้อชีวิตในมหาลัยของเด็กคณะศิลปกรรม
ชีวิตในมหาลัยของเด็กคณะศิลปกรรม
เราเคยเรียนรำอันนี้บอกก่อนว่าที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยหลายๆคนจะไม่รู้ว่ามีโรงเรียนนี้อยู่บนโลก <laughs> อยู่ในประเทศไทยของเรานึกออกปะบางคนพอเราบอกว่าเรียนนาฏศิลป์เฮ้ยนี่ก็เรียนเหมือนกันแบบเรียนแบบเอกนาฏศิลป์อะไรก็แบบไม่ใช่
อืมอืม
วิทยาลัยนาฏศิลป์เลย ก็คือมันจะเป็นวิทยาลัยที่แบบว่าสอนเกี่ยวกับแขนงแบบศิลปะโดยเฉพาะเนาะมีตั้งแต่โขนมีละครมีเต้น
อืม เป็นศิลปะการแสดงนะไม่ใช่ศิลปะแบบว่าวาดรูปหรืออะไรอย่างงี้
วาดรูปไม่ใช่เรียนรำมาตลอดชีวิตเรียนรำมาตั้งแต่กี่ขวบ
เป็นดาวเด็กเต้นตั้งแต่อนุบาล
ชอบขึ้นเวที
ใช่
หลายๆคนอะยังมีหลายอย่างที่ไม่เข้าใจ เช่น เฮ้ยทำไมต้องเรียนคณะนี้อะทำไมเรียนรำก็ได้แค่รำไหมหรือยังไง ทีนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เรานะคะ ได้ตั้ง Q&A ไว้ใน IG คำถามแรก เอาแล้ว เดือนหน้าจะต้องเข้าสอบสัมภาษณ์รอบ port สาขานาฏศิลป์แล้วค่ะ พี่ตู่ไม่รู้จะเอาเพลงไหนไปสัมภาษณ์ดี
ต้องดูก่อนว่าเข้ามหาลัยอะไร เพราะว่าคณะศิลปกรรมแต่ละมหาลัยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน อย่างเช่นของไอด้าก็จะเป็นอนุรักษ์
ใช่ ก็น่าจะเป็นพวกแบบดาวดึงส์พรหมาสเขาจะเรียกระบำที่มันเป็นระบำพื้นฐาน
อืม ของคณะเรานะเราสัมภาษณ์ควรเอาเพลงที่ตัวเองถนัดควรเลือกเพลงที่ตัวเองมั่นใจ
ขนาดนี้
คำถามต่อไป เคยหมดไฟไหมคะกับการเรียนสายนี้แล้วแบบมีความที่ว่าเชี่ยแล้วมันไม่ใช่ทางเราจะทำยังไงทุกคนต้องเคยเจอปัญหานี้
อันนี้แบบเข้าใจเลยตอนหมดไฟคือมันแบบมันไม่มีอะไรแบบแรงผลักดันอยากทำอะไรต่อเลยอะแต่สุดท้ายอะก็กลับมาแล้วก็บอกตัวเองว่าเอาวะอีกนิดเดียวถ้าสมมติเราไปอยู่ตรงจุดนั้นอะเรากลับมามองวันเนี้ยเรารู้สึกเก่งมากอะ
คืออย่างไอด้ารู้สึกว่าไอด้ายังมีความชอบอยู่
อืม
อืมอืม
แต่กับบางคนที่รู้สึกว่าหมดไฟด้วยแล้วรู้สึกไม่ชอบทางนี้แล้วแนะนำว่าออกเลย
อืม
ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่จริงๆนะให้ออกเลยอย่าเสียเวลาเรียนต่ออย่าฝืน
อย่าฝืนนะ อย่าฝืน
คือการเรียนศิลปะส่วนใหญ่มันต้องการใช้ passion และไฟมากๆมันคืออารมณ์ศิลปินนะทุกคนที่ไม่ได้มี
อืม
อืมใช่
หลักสูตรชัดเจนว่าฉันต้องใช้สูตรนี้ถึงจะได้ออกมาเป็นแบบนี้มันคือการใช้จิตวิญญาณในการเรียนมากๆคำถามต่อไปนะคะเรียนยากไหมคะ
ใช่ ฉันเหม่อ
ฉันเหม่อเลย
คนอ่ะชอบบอกว่าเรียนง่าย
เรียนรำง่ายแค่เรียนรำเอง
ของเรานะเพื่อนคณะอื่นเขาก็จะ feel แบบว่าสอบ midterm สอบ final อ่านหนังสือกันจะเป็นจะตายก่อนสอบอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมีเพื่อนเราแบบว่าไปหาเพื่อนในกลุ่มที่เป็นแบบคณะอื่นแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าทำไมศิลปกรรมมันสบายจังเลยอะไม่มีสอบด้วยแบบอยากตบปากอยู่ เราเรียนทางด้านทักษะใช่ป่ะด้าน skill ใช่ป่ะเราจะมีการสอบวัดระดับกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วอะทุกเพลงอะไรเงี้ย
จริงเหรอสอบทุกอาทิตย์เลยเหรอ
นี่สอบเกือบทุกอาทิตย์เลยมันก็เลยแบบว่าไม่ต้องอ่านหนังสือไงแต่ว่าตอนซ้อมอะคือซ้อมแบบ
จริง
แต่นี่ว่ามันสรุปก็คือเราจะบอกว่าทุกคณะทุกสาขาวิชายากหมดคำถามต่อไปนะคะเคยไม่นอนไหมคะ
ตาเหลือก อืม้
โอ
บอกอีกว่าทุกคณะย่อมมีคนที่ไม่นอนค่ะมีคนถามว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะแล้วจบไปทำงานอะไรบ้าง
ไอ้ได้ก่อนเรียนไม่เหมือนกัน
ก็จะเป็นเหมือนแบบเพลงรำอนุรักษ์ก็คือจะเป็นเพลงที่ครูเขาแบบเคยแต่งขึ้นมามีท่ารำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเรียนแล้วก็เป็นชุดเป็นตอนก็คือมันมีรำที่เป็นแบบชุดๆแล้วก็จะเป็นที่เป็นเนื้อหาเลยที่เป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบว่าพื้นฐานของ contemporary
ที่เนยเรียนที่จุฬาใช่ปะเราก็จะมีเรียนวิชาในคณะก็ถ้าพูดง่ายๆพูดรวมๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือจะมีวิชาที่เรียกว่าแบบอนุรักษ์ก็คือการเรียนนาฏศิลป์ที่เหมือนที่ไอด้าพูดก็คือเพลงที่ครูแต่งมาแล้วเราก็แค่ศึกษาแล้วก็อนุรักษ์แล้วก็มีเรียนสร้างสรรค์การสร้างสรรค์ผลงานก็คือการเรียน choreograph เรียนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ทั้งตะวันตกทั้งตะวันออกมีเรียนสิ่งที่เรียกว่า
ว่า
สุนทรียศาสตร์ก็คือการเรียนศิลปะศาสตร์อื่นๆด้วยในประวัติศาสตร์ของมันสุดงง
อืม <laughs>
อะไรอย่างหนึ่งที่จุฬาต้องเรียนก็คือวิชานอกคณะไอ้ตรงนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราอะได้เชื่อมความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนอกคณะ
จบไปทำงานอะไรได้บ้างคะอันเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้ของมหาลัยไอด้ารุ่นพี่ส่วนใหญ่จบไปทำงานอะไร
อืม ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นนักแสดงอิสระทางด้าน นาฏศิลป์ไทย
ของคณะเนยรุ่นพี่ส่วนใหญ่จบไปทำงานอะไร
มันหลากหลายอ่ะศิลปินก็เป็นแอร์โฮสเตสก็เป็น
อืม เออแอร์โฮสเตสอะเป็นเยอะ
อันนี้ขอพูดนิดนึงว่าจริงๆหลายๆคนจบไปทำงานไม่ตรงสายซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะอ่ะมีคนบอกว่าเด็กการละครน่ากลัวน่าตกใจเวลาเจอไหมคะ
ใช่ ก็น่าตกใจเวลาเจอกันถ้าได้เจอร่างสองนะคะ แต่ถ้าเจอกันร่างนี้ก็น่ารักอยู่นะ
ตอนนั้นอะไปงานอีเวนต์คอสลุกมาก็แบบมีการเต้นกันเว้ยแล้วความเด็กนาฏศิลป์อะ
เออมันจะ
คือเข้าใจความรายใหญ่ว่าก็เลยมีคนบอกว่าเรียนนาฏศิลป์ใช่ป่ะเด็กนาฏศิลป์เป็นงี้ทั้งโรงเรียนเลยปะวะอะไร
เคยไปเหมือนกันอะเต้นเต้นงานอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนทักมาว่าลูกศิษย์โอปอหรือเปล่า ซึ่งใช่
ไอด้าคืออยู่ใน demo คือ
ใจรักไงใจมันรักสายเลือดมันแรงกรีดเลือดมามีแต่คำว่ารำไทย
งานมหาลัยศิลปกรรมมันเหนื่อยจนดูดวิญญาณตลอดเลยเหรอคะ
จริง
จริง
พี่จบม.6 ศาลายาใช่ไหมคะ review ช่วงเรียนหน่อย
โอ้
มันก็มีทั้งเหตุการณ์ที่ดีแล้วก็เหตุการณ์ที่แบบ
เออ อืม
อ่ะอันนี้คำถามลุงๆแล้วกันถ้าไม่ได้เรียนเอกนาฏศิลป์จะเรียนเอกไหนกันคะ
มีแบบเรียนแบบบาร์เทนเดอร์ชงเหล้าป่ะ อยากเรียนอะอยากทำอะจริงปรุงยาดองอะ
เม่อเลยอ่ะ อ่ะเนยอยากทำอะไร
จริงๆแล้วอยากเรียนบริหารเป็นพื้นฐานของทุกอย่างอะนี่เป็นผู้ช่วยตู่คนเดียวนะแต่เหมือนเป็นทั้งกลุ่ม งงอยากเรียนบริหาร
มีคนถามว่าจะเอาตัวรอดยังไงให้ผ่าน4 ปีไปได้อย่างอยู่รอดปลอดภัยคะอดทนค่ะ
อดทนแล้วก็อดทนแล้วก็ร้องไห้แล้วกินข้าวแล้วก็อดทน
ใช่เนี่ย
กินข้าวด้วยนะ
กินข้าวกินข้าวด้วยนะ
คือเนี่ยมันแบบเป็นมือหนูแข็งมากค่ะอยากดัดมือให้มันอ่อนบ้างทำยังไงดีคะ
ดัดไปเรื่อยๆอ่ะเอาจริงมือมันอายุเท่าไหร่ก็ดัดได้นะ
ซึ่งวิธีการดัดมือสามารถ
ดัด
search ได้ใน YouTube
อืม
ก็จะมีท่าพื้นฐานเช่นแบบนี้แล้วก็
ดัดมือตั้งเข่ามา
ตั้งเข่า
ตั้งดัดมือกันใหญ่ดัดมือกันใหญ่
ฉันต้องตั้งให้ดูไหม ทุกคนจะตั้งความหวังว่าเรียนนาฏศิลป์มือต้องอ่อนถึงตรงนี้แน่ๆเลยซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนเด้อนี่ก็ไม่ถึง
มือต้องอ่อน บอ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 
น้องเคยเจอสิ่งที่มองไม่เห็นไหมคะนี่เคยเจอปะ
เพราะว่าที่ที่เราเรียนอ่ะมันแบบว่ามี
อ๋อ เออ
ไอ้ด้าเขามา
ประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน
ซาวมา ซาวมา
อย่างที่บอกว่าเราต้องทำงานดึกๆบ่อยถ้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำงานดึกๆดึกๆอยู่หน้าห้องคณะแล้วด้วยความที่มีเพื่อนที่เป็นแบบว่ากระเทยอะเนาะก็จะเสียงดังซึ่งมันก็ดึกแล้วอะคือคณะเราอะอยู่ชั้นหนึ่งใช่ป่ะแล้วมันเป็นลานก็เหมือนแบบเหลือบๆไปเอ้าทำไมชั้นสองประตูถึงเปิดทั้งๆที่ก็รู้สึกว่านั่งทำกันตั้งนานแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะปิดป้าอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบสักพักหนึ่งก็ยังทำไปแล้วก็รู้สึกเหมือนมี
อืม เออเออ
อะไรมองลงมาแต่ก็ไม่กล้าหันไปไงแต่ว่าเพื่อนอะก็พูดว่า
อืม
กูว่าเรารีบเก็บเถอะมันดึกแล้ว
ยังไม่คิดอะไร
สักพักนึงยังไม่คิดอะไรยังลำไยยังเสียงดังกันอยู่ยังเสียงดังกันอยู่ปุ๊บสักพักนึงเพื่อนอีกคนนึงบอกว่ามึงอย่าวิ่งนะ เราอะเห็นด้วยความที่เราอะสัมผัสได้อยู่แล้วมันมีสายตาหรืออะไรอย่างเงี้ยมองมาเราก็เลย ใช่ไหมแล้วทุกคนก็วิ่งออกไปเลยแล้วก็แบบมาคุยกันอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบเห็นเหมือน เป็น feel แบบคนแวบๆออกมาจากในห้องนั้นอะใช่เหมือนแบบแวบชะโงกหน้ามาก็คือเราแต่เราเสียงดังจริงๆด้วยความที่ห้องนั้นมันก็มีตำนานมาอีก
เอ๊ะ อืม
แต่เราไม่เคยเจอนะแต่ว่าเจอแค่เหตุการณ์นั้นแหละ
อ่า
คำถามต่อไปก็ใกล้จบแล้วทำไมนาฏศิลป์ถึงอยู่คณะศิลปกรรมคะ
คำว่าศิลปกรรมคือคณะที่เรียนเกี่ยวกับศิลปะใช่ไหมคะนาฏยศิลป์ไทยก็เป็นศิลปะประจำชาติ
เต็ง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 
เต็ง
ฉะนั้น วิชาที่เกี่ยวกับศิลปะก็อยู่ในคณะศิลปกรรมศาสตร์ที่เป็นคณะรวบรวมเกี่ยวกับศิลปะ
ศิลปกรรม
สอบเข้ายากไหมคะแล้วตอนสอบเข้าเนี่ยเราได้สอบวิชาเหมือนกับตอนมัธยมไหม
แป๊บนึงนะอันนี้ลืมอ่ะ
ลืมอะ
เราสอบแพท6ยื่นแพท6สอบวิชาทั่วไปเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคม
เราสอบแกดแพดใช่ป่ะเรายื่นแกดเกรด9วิชาสามัญสอบทฤษฎีสอบปฏิบัติ
น้องชายอยากเรียนครูนาฏศิลป์คิดว่าอนาคตอาชีพนี้ยังจำเป็นที่จะต้องมีมากน้อยแค่ไหนคะคุณมีเวลา30วินาทีเชิญค่ะ
รู้สึกว่ามันจำเป็นนะทุกประเทศอะที่เขามีศิลปะเป็นของตัวเองอะมันน่าภูมิใจอะ
อาชีพครูนาฏศิลป์เหรอเราว่าจำเป็นนะเหมือนไอด้าเลยจริงๆก็คล้ายๆกันอะกว่ามันจะเรียนจนเป็นครูได้อะมันสั่งสมอะไรมาเยอะอะซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครแบบวันสองวันมาเรียนเรียนเรียนแล้วก็สอนได้ถูกปะฉะนั้นแบบว่าเราว่าสำคัญนะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรทุกอาชีพคือสำคัญหมดเพราะว่าทุกอาชีพย่อมสร้างประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งให้กับโลกของเราแน่นอนนะคะ สังคมเป็นยังไงบ้างคะ ทำไมยิ้มอย่างนั้นอะ
ไม่เราจะบอกว่าทุกสังคมมันต้องมีการปรับสภาพ เราถูกเลี้ยงดูกันมาคนละแบบในทุกๆคน
อืม
แล้วเรามาเจอกัน เราว่าทุกๆสังคมมันต้องมีการปรับตัว มันไม่ได้แย่จนเกินไป เราก็เป็นเหมือนวัยรุ่นปกติ ทุกคนเด็กนาฏศิลป์คือวัยรุ่นปกติ
มัน
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราไม่เรียบร้อยนะแต่ว่าเรารู้จักกาลเทศะกับคุณครูเราก็ปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งกับอยู่กับเพื่อนเรา entertain กันได้เต็มที่มันไม่มีใครมานั่งแบบว่ากรีดเอาหมุดไปใส่ในรองเท้า <laughs> มันรำไม่ได้อะมันไม่มีเข้าใจปะ
เฮ้ยหมดคำถามแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราก็จะมีทำอีกเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเชิญผู้รู้ต่างๆมาคุยกับเรานะคะถ้าใครอยากรู้เรื่องไหนอีกลองมาบอกกันได้แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าชื่อรายการอะไรลองมาช่วยกันคิดหน่อยว่าชื่อรายการอะไรดีจริงๆจะไม่ได้พูดแค่เรื่องมหาลัยนะคะก็คือจะพูดทุกเรื่องเลยใครสงสัยอะไรบอกได้เราจะเชิญผู้รู้จากด้านนั้นๆมาคุยกันนะคะ
ตู่ค่ะ มากับเนยแล้วก็มากับด้าค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าอยากให้พวกเรา3 คนมาเจอแล้วทำอะไรอีกลองบอกมาได้นะคะทุกคนไปแล้วสวัสดีจ้า
โอ้ ฉันรู้สึกมีสาระ